ยิ้มออกแล้ว ไอซ์ปรีชญาประกาศข่าวดีกลางอินสตาแกรมส่วนตัว ในที่สุดก็ถึงวันนี้ทำเอาแฟนคลับแห่ดีใจคอมเมนต์กระหน่ำ เรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาศรสุมถาโถมเข้ามาแบบไม่ยั้งทำเอา ไอซ์ปรีชญาเครียดหนักจนทรุดหนัก หมดสติจนต้องเข้ารักษาในห้อง ICU โดยด่วนเนื่องจากชีพจรเต้นอ่อนลง ทำแฟนคลับเป็นห่วงสุดๆ และเมื่ออาการดีขึ้น เจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยว่าเครียดกับปัญหาที่เข้ามาในชีวิต อีกทั้งตัวคุณแม่เองก็ป่วยเป็นมะเร็งตับ คุณพ่อก็ป่วยเป็นโรคหัวใจ แต่สุดท้ายทางครอบครัวก็จับมือร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคจนผ่านพ้นมันมาได้ ไอซ์ปรีชญาควงคุณแม่ประกาศข่าวดีกลางไอจีล่าสุดไอซ์ปรีชญาก็ได้ควงคุณแม่ออกมาแจ้งข่าวดีพร้อมรอยยิ้มกลางอินสตาแกรมส่วนตัว ถึงอาการป่วยของคุณแม่โดยได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับแคปชั่นว่า ไอซ์กับคุณแม่ขอขอบคุณ นารีฟาร์มา นารีฟาร์มา ท่านอธิการบดีและคณะเภสัชมหาวิทยาลัยรังสิต ที่ดูแลคุณแม่ไอซ์และความห่วงใยและปรารถนาดีจากทุกๆท่านที่มายังครอบครัวไอซ์นะคะวันที่รอก็มาถึง และในคลิปไอซ์ได้เผยว่า วันนี้ไอซ์ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นวันที่ดีที่จะได้มีโอกาสนำข่าวดีมาบอกทุกคน หลังจากที่ไอซ์ต้องเจอมรสุมในชีวิตหนักๆมาช่วง2 เดือนที่ผ่านมาซึ่งหนักมากจริงๆเรื่องหนึ่งที่ทำให้ไอซ์เครียดมากและรู้สึกแย่ คือเรื่องที่คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งตับ บั่นทอนความรู้สึกไอซ์มาก แต่ตอนนี้ไอซ์มีข่าวดีแล้วค่ะ อาการป่วยของคุณแม่ดีขึ้นแล้ว คุณแม่แข็งแรงขึ้นกลับมาสดใสเหมือนเดิม ไอซ์ก็สดใสตามไปด้วย ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่คอยถามอาการป่วยของคุณแม่ ตอนแรกไอซ์ไม่ได้ตอบทุกคน เพราะอยากให้ผลลัพธ์ออกมาชัดเจนเสียก่อนถึงจะมาแจ้ง ครั้งนี้ถือเป็นข่าวดีที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้ เป็นของขวัญของบ้านเราเลย ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณบริษัทนารีฟาร์มาและมหาวิทยาลัยรังสิต ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของคุณแม่และเรื่องของไอซ์ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้ไอซ์กับคุณแม่นะคะ